ครับก็คลิปนี้ก็มาล่าช่อน ทุ่งนาน้ำท่วมริมทางมหาชนเหมือนเดิมนะครับหมายนี้ ก็เย็นแล้วครับใกล้มืดแล้วเหมือนกันก็เดี๋ยวลองตีตรงนี้สักหน่อย กับกบยางโคราชา s2 สีเขียวฮะ หมายแรกก็มีตัวไร้กัดเลยนะครับ ไม่โดน โดนแล้วครับนี่ไง ก็ เห็นว่ามันมีปลาขยับตามเหยื่อมานะครับก็เลยชะลอเหยื่อแล้วก็กระตุกกระตุกนะครับกัดเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับ เต็มคำนี้แล้วครับ ก็เป็นช่อนไซส์อ้วนๆนะครับช่อนนาน้ำท่วมนะอันนี้ฮะ ด้วยกบยางโคราชา s2 สีเขียวนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ครับผม แค่เคาะๆนะฮะกัดเลยนะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับโคราชา s2 สุดยอดมากครับ